เมื่อกี้ก่อนหน้ากิ๊กมีใครค่ารถอะไรยังไงไหม ช่วงนี้มีใครลำบากไหมเอาจริงๆมา ค่าเครื่อง ค่าบินจากคลองสองป่ะฮะ <laughs> บินจากคลองสองหรือเปล่าค่าเครื่องเท่าไหร่บินมาจากไหนบ้างเนี่ย สุราษฎร์ หาดใหญ่ เหมือนเรียงจังหวัดมาไล่ สุราษฎร์หาดใหญ่ ลาดลี นนทบุรี นนทบุรีบินทำไมอ่ะ มันคือปริมณฑลใช่หรือไม่ บินทำไม ลูกสุลต่านนะ สุราษฎร์ค่ารถเท่าไหร่ เฮ้ยค่าเครื่องเท่าไหร่ 3,000 เหรอ ไปกลับเธอมาเธอไปอยู่เลยเธอยังไม่กลับเลยเดี๋ยวดิ อันนี้คือจ่ายคนมาแล้วคนที่แบบจ่ายไปแล้วอ่ะ ถ้า เอา 1,500 ได้ไหม 1,500 ได้ไหม 1,500 พี่ว่าไง เอาละ ขอเลขบัญชีเพราะว่าตอนนี้ทีมงานเงินสดหมดแล้วนนทนนท์มันไม่บอกอะไรเลยมันโอนจ่ายไปเลย จริงจริงจริง อุตส่าห์คุยด้วยอุตส่าห์คน ไม่ห้ามกันเลยเหรอ วันเกิดพวกเธอเลยนะ ที่พีคคือแต่ละโต๊ะพยายามถ่ายวิดีโอไว้ด้วย มึง <laughs> วันเกิดมึง Baby Shark ล่ะ แล้วนี่ถ่ายใหญ่เลย Baby Shark เป็น Baby Shark เอ้ามึงอธิษฐานเลย Baby Shark เลย แล้วอธิษฐานยังไงให้หลวงพ่อ Baby Shark ช่วย ดูแลอย่างเงี้ยเหรอ หลวงพ่อเอ้ยบูลลี่บูลลี่ เฮ้ยแถวนี้มีคนเพชรบุรีแน่เลย มาพร้อมกับชัยนาทแน่นอน อธิษฐานเลยอธิษฐานเลยอธิษฐานเลย เริ่มจากฝั่งขวากันครับฝ่ายน้ำเงินมาในรุ่น178 ปอนด์ ขึ้นชกมาแล้ว73ไฟต์เธออธิษฐานอวยพรว่า ขอให้ได้นนท์ บอกเลยว่าเข็มนี้แอนตาซินแจก800เลย น้อยน้อย แต่อิมแพคมาก
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
หน้ามันไส้ใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ ทราบค่ะ ชิบหายแล้วลืมไปว่าหลานเล่น TikTok ด้วย ไม่เป็นไรฮะผมไม่มีอะไรพลาดไปกว่านี้แล้วครับ นอกเหนือจาก โอ้ผมข้ามตัวเองไปเลยดีกว่า นอกเหนือจากนักดนตรีร้านที่ดีนะครับ และผู้คนก็บอกว่านักร้องเขาก็ดีนะครับ ผู้คนเขาบอกมานะครับผมไม่ได้พูดเองนะครับ ผ่อนได้ไหม ก็ไม่ควรขอแต่แรก เก็บตังค์ให้ครบแล้วมาขอได้เลย ไม่ได้ขอเพลงนะ ขอให้พวกผมทั้งหมดเนี่ยไปร้องเพลงให้ฟังได้เลย
อ๋อ
ไม่ต้องกลัว ไม่ชอบไหม
อ่าฮะ
คุณไม่ต้องขอผมอย่างเงี้ยเหรอโอ้ทุกวันนี้แม่ผมต้องแถมตังค์ให้แถวบ้านยังไม่เอาเลย มันเป็นสูตรของผมมันเป็นสูตรของผม ป้าพูดได้ไหมลูก
รัตนา โอ้ยเฮ้ยชอบมากเลย
ว่ายังไง
รัตนา ตอนพัดทำโทษไอ้เด็กนี่อย่างนั้น ไอ้เด็กเวรนนท์
ชอบจังเลยอ่ะ ผมชอบมาก พอมาโดนบอกทำตัวไม่ถูกนะครับจะให้ผมเป็นผัวทุกคนในนี้มันก็ มันไปไม่ได้อะ ผมเคย
ตายพอดี
เล่นนะ
ตายพอดี
เล่นแบบคนเราเนี่ย มันไม่ได้นะ เข้ามาไม่ได้
เอาน้ำขิงปะ
ได้ด้วย ไม่ได้ โอ้ได้ด้วย ไม่รู้จะพูดยังไง เปลี่ยนเรื่องดีกว่าเพลงอะไรครับทุกคน